วิลล่าลุกหนักสิงห์ผยองหวังจับคอนซาต่อสัญญาใหม่หลังมีข่าวกับทาง Liverpool ทำใจเอาไว้บ้างก็ดีนะสี่สตาร์เตรียมหักคอปทิ้ง Liverpool หากหลุดท็อปโฟร์ ครอปยังน่าห่วงบอลปรับราคากุนซือพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดนเด้งรายต่อไป ผ่านพ้นมันไปให้จงได้ครอปรับตอนนี้คือช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในอาชีพของเขา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานที่ทางมีรายงานมาว่าแอสตันวิลล่านะครับผมกำลังเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางเอสรีคอนซากองหลังตัวเก่งหลังจากที่เจ้าตัวนั้นตกเป็นข่าวกับทาง Liverpool ทีมคู่แข่งในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งหงส์แดง Liverpool และก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ในเดือนที่ผ่านมานั้นกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมเมื่อทางดีนสมิธในการลุ้นพื้นที่ยุโรปในซีซั่นนี้ โดย Liverpool นั้นกำลังประสบปัญหาอย่างหนักในฤดูกาลนี้เนื่องจากพวกเขาเสียเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กตัวหลักไปทั้งฤดูกาลรวมทั้งโจโกเมสและก็โชเอลมาติฟก็ยังไม่สามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งทำให้พวกเขานั้นต้องมองหากองหลังคนใหม่ที่จะเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับสัญญาปัจจุบันของทางเอสรีคอนซานั้นจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม และก็มีออปชั่นในการต่อสัญญาออกไปอีกประมาณ สิบสอง เดือนนะฮะ สถานการณ์ของทาง Liverpool กำลังย่ำแย่ซะเหลือเกินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษณเวลานี้ เพราะการพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานั้นทำให้ทีมเริ่มห่างไกลกับโอกาสที่จะเกิดขึ้นไปติดท็อปโฟร์และนั่นหมายความว่าถ้าพวกเขาไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมีความเป็นไปได้ที่สตาร์หลายคนอาจจะเก็บข้าวของออกจากแอนฟิลด์ไปในช่วงซัมเมอร์แอนฟิลด์ไปในช่วงโดยความพ่ายแพ้ต่อทางทัพเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ส่งผลต่อสถิติแพ้รวดหกนัดในเกมเล็กบ้านของตนเองเท่านั้นแต่ยังสั่นคลอนถึงการเก็บคะแนนขึ้นไปลุ้นโควต้าถ้วยใบโตของยุโรปเพราะสถานการณ์ในเวลานี้ทีมห่างจากทาง chelsea อันดับสี่ถึงเจ็ดแต้มกันเลยทีเดียวถ้าหากเกิดอาเพศนะครับผมเดอะเรดงานนี้ไม่ได้ตั๋วใบสุดท้ายไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกมีความเป็นไปได้สูงที่นักเตะหลายคนนั้นจะยื่นเรื่องนะฮะขอย้ายทีมแม้ทางเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันจะยืนยันมาว่าไม่มีสตาร์คนไหนจะทิ้งทีมไปเพราะลูกทีมของเขาทุกคนมีความจงรักภักดีต่อสโมสรหากพวกเขาไม่ติดท็อปโฟร์ล่ะงานนี้จะเป็นเช่นไร อย่างไรก็ตามนะครับบางครั้งความทะเยอทะยานส่วนตัวก็อาจจะทำให้นักเตะบางคนนั้นไม่คิดเช่นนั้นและก็เลือกที่จะตัดสินใจหักหลังบอสก็เป็นได้แล้วแข้งคนไหนที่มีโอกาสสูงที่จะอำลาทีมหากหงส์แดง Liverpool นั้นไม่ติดท็อปโฟร์ลองมาดูกันดีกว่าว่าจะมีใครกันบ้างเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนเลยก็แล้วกัน Mohamed Salah King of Egypt คือนักเตะที่สาวกเดอะคอปนั้นเทิดทูนเป็นอย่างมากมายนะฮะ เพราะนับตั้งแต่ที่เขาเนี่ยย้ายมาอยู่กับทางสโมสร ผลงานของทีมก็ร้อนแรงอย่างเห็นได้ชัดเจน ขณะเดียวกันเจ้าตัวก็ยิงประตูเป็นว่าเล่นนำความสำเร็จมาสู่หงส์แดงมากมาย ด้วยฟอร์มที่ซัดระเบิดเถิดเทิงจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทางซาลาห์นั้นจะตกเป็นเป้าหมายของสองสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปน ทั้งราชันชุดขาว Real Madrid และก็เจ้าบุญชุ่มบาร์เซโลนาที่แสดงความสนใจอยากได้เจ้าตัวนั้นไปเสริมความแข็งแกร่ง ยิ่งไปกว่านั้นซาลาห์คนนี้ตกเป็นข่าวมาโดยตลอดมาว่าต้องการจะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ช่วงปีที่ผ่านมา แถมสื่อในสเปนรายงานมาว่าบางโมนั้นได้แจ้งความประสงค์กับบอร์ดบริหารมาว่ายากที่จะออกไปหาความท้าทายใหม่ๆแล้ว ที่สำคัญหาก Liverpool ไม่ได้โควต้าเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า มันจึงเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่เขาจะหาโอกาสที่จะกดดันสโมสรนั้นในการปล่อยตัวออกไป เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นจอร์จินโญ่ไวดุม โดยงานนี้เนี่ยผมต้องยอมรับว่าจอร์จินโญ่เนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับทีมเป็นอย่างมากมายในช่วง สองถึงสาม ซีซั่นที่ผ่านมา โดยเฉพาะในฤดูกาลนี้เขาคนนี้เปรียบเสมือนคนแบกภาระนะฮะในแดนกลางให้กับทางทีมมาโดยตลอด เพราะทางฟาบินโญ่คนนี้กับทางจอร์แดนฮันเดอร์สันต้องขยับลงไปเยือนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจำเป็นอย่างไรก็ตามสิ่งที่แฟนบอลหงแดงเป็นห่วงก็คือดาวเตะชาวดัตช์ยังไม่ยอมขยายสัญญา ซึ่งจะหมดลงในอีก สาม เดือนต่อจากนี้ นั่นหมายความว่าหากไวดุมคนนี้เลือกจะนิ่งเฉยกับสัญญาฉบับใหม่ เขาจะได้ย้ายไปเล่นในทีมอื่นแบบฟรีเอเจนต์อย่างแน่นอน ตอนนี้เชื่อได้เลยว่า Liverpool นั้นยังคงพยายามโน้มน้าวจิตใจไวดุมคนนี้ เพื่อหวังให้เขาคนนี้นะฮะสลัดน้ำหมึกขยายสัญญาออกไปอีก แต่แน่นอนว่าหากทีมไม่ได้ไปชิงชัยโทฟี่บิ๊กเอียร์งานนี้เจ้าตัวคงเลือกที่จะออกไปโบยบินหาความท้าทายใหม่ๆกันอีกครั้งอย่างแน่นอน และคนสุดท้ายก็จะเป็นนะผมซาดิโอมาเน่ งานนี้มาเน่กับทางซาร่านะผมมีอะไรที่เหมือนกันนั่นก็คือ ความที่จะเป็นนักเตะขวัญใจชาวเดอะคอปและยังมีส่วนสำคัญต่อทีมในหลายปีที่ผ่านมา จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่แฟนบอลนั้นไม่อยากจะเห็นเขาคนนี้ย้ายทีมไปขณะเดียวกันสตาร์ลูกหนังชาวเซเนกัลคนนี้ก็ไม่เคยมีข่าวว่าจะย้ายทีม แต่กระนั้นนะฮะด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเขา และได้รับการเชิดชูมาว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ระดับโลกคนนี้ทำให้เขาเนี่ยเริ่มได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมาย ฉะนั้นมาเน่รู้ตัวเองว่าไม่มีโอกาสจะได้เฉิดฉายกับผลงานความเป็นยอดนักเตะในเกมแชมเปี้ยนลีกซึ่งแน่นอนว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาคนนี้จะเลือกเดินออกจากทางแอนฟิลด์และงานนี้ทั้ง Real Madrid และก็บาร์เซโลนาและก็ทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปพร้อมจะอ้าแขนต้อนรับชัวร์อย่างแน่นอน และสุดท้ายนะผมยังไม่หมดแค่นั้นยังมีอีกคนหนึ่งก็คือคนที่สี่นาบีเกอิต้า โดยงานนี้ดูเหมือนว่าเกต้าคนนี้คงจะไม่รีบร้อนจะย้ายทีมอย่างแน่นอน แต่กองกลางชาวกินีคนนี้ค่อนข้างจะล้มเหลวในการย้ายมาเล่นกับทางหงแดง Liverpool ซึ่งคาดหวังในตัวเขาเนี่ยในค่อนข้างจะสูงนับตั้งแต่ที่ดึงตัวเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งเมื่อปี สองพันสิบแปด นั่นเอง การที่เล่นไม่คุ้มกับเม็ดเงินที่จ่ายไปทำให้ครอปนี้อาจจะเลือกที่จะขายเขาเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ เพราะนายใหญ่ชาวเยอรมันมีโปรเจกต์การสร้างทีมขึ้นมาใหม่ และจำเป็นจะต้องใช้เงินมากโขกันเลยทีเดียวที่สำคัญมีรายงานอย่างต่อเนื่องระบุเลยว่าเกต้านั้นกำลังเผชิญหน้ากับอนาคตที่ไม่แน่นอนในถิ่นแอนฟิลด์เพราะมีโอกาสที่ชื่อของเขาจะเข้าไปอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะหลังจบฤดูกาลปัจจุบัน และถ้าหากเจ้าตัวยังคงมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและการเล่นที่คงเส้นคงวา งานนี้เป็นไปได้ที่ว่าเขาคนนี้จะโดนขายทิ้งจริงๆนะ ทางนี้การคาดการณ์ดังกล่าวอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงก็เป็นได้ หรืออาจจะมีนักเตะที่มากกว่านี้ที่จะย้ายทีม ฉะนั้นต้องมาลุ้นกันว่าหาก Liverpool ไม่ติดท็อปโฟร์จริงๆ พวกเขาจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง ที่สำคัญแล้วจะโน้มน้าวนักเตะระดับโลกคนนี้มาร่วมทีมได้หรือไม่ ถ้าหาก Liverpool นั้นไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีก ร้านพูชื่อดังปรับราคากุนซือพรีเมียร์ลีกรายต่อไปที่โดนเด้งออกจากตำแหน่งหลังเพิ่งผ่านสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลไป ปรากฏว่าสตีฟ บรูซขยับขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่ง ส่วนทางเจเกนคอปรั้งที่สี่ หลังเพิ่งพา Liverpool แพ้คาแอนฟิลด์ไป หก เกมติดต่อกัน โดยแลนด์บรกนะครับผมบริษัทน้ำมันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษ ปรับราคาให้สตีฟ บรูซกุนซือของทางนิวคาสเซิลขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดจากตำแหน่งเป็นรายต่อไปเหนือรอยเฮดสันจากทางคริสตัลพาเลซ คริสไวเดอร์จากทางเชฟฟิลด์และก็ทางเจเกนคอปจากทาง Liverpool นั่นเอง โดยบรูซนั้นเพิ่งพาทัพสาริกาดงทำได้เพียงแค่บุกไปแบ่งแต้มกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปศูนย์ต่อศูนย์ ทำให้พวกเขาเนี่ยรั้งที่ สิบหก ของตารางคะแนนห่างโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ หกต่อสี่ แถงสี่ใจหกไม่รวมทุน ตามมาด้วยรอยเฮดสันกุนซือของทางคริสตัลพาเลซและก็คริสไวเดอร์ผู้จัดการทีมเชฟฟิลด์ที่ราคา ห้าต่อหนึ่ง เท่านั้น ขณะที่ทางเจเกนคอปนะฮะกุนซือ Liverpool ยังน่าห่วงถูกยกให้เป็นเต็งสี่ที่จะตกเก้าอี้นะผมที่ประมาณราคา เจ็ดต่อหนึ่ง หลังพึ่งนะฮะพาหงแดง Liverpool พ่ายแพ้คารังฟูแล่มไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เป็นการแพ้คาแอนฟิลด์หกนัดติดต่อกัน พร้อมหล่นมารั้งที่ แปด ของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อย โดยการต่อรองของผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกคนต่อไปจะโดนไล่ออกนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากหนึ่งกันก่อนครับการสตีฟ บรูซของทางนิวคาสเซิลหกต่อสี่ แทงสี่ใจหกไม่รวมทุน สอง รอยเฮดสันคริสตัลพาเลซ ห้าต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจห้าไม่รวมทุน สาม คริสไวเดอร์ เชฟฟิลด์ ห้าต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจห้าไม่รวมทุน สี่ เจเกนคอป Liverpool เจ็ดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจเจ็ดไม่รวมทุน ห้า แซมอาร์ไดเวสต์บรอมวิชอัลเบียน แปดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งใจแปดไม่รวมทุน โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของทาง Liverpool เปิดใจรับสภาพนี่คือช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดของอาชีพของกุนซือของตน หลังผลงานของเดอะเรดพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องพร้อมกระตุ้นลูกทีมต้องรวมพลังประจันบานเพื่อผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้จงได้ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับผมผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของชาว Liverpool ยอมรับนี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดของการเป็นกุนซือหลังจากที่ทางทัพหงส์แดง Liverpool นั้นฟอร์มร่วงกาวพรูดนะฮะจนตอนนี้แทบจะหมดลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้แล้ว นับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสเป็นต้นมาเดอะเรดนั้นฟอร์มหลุดอย่างน่าใจหายโดยเฉพาะการเล่นในแอนฟิลด์ซึ่งก่อนหน้านี้เคยทำสถิติไม่แพ้ใครในลีกยาวนานถึง หกสิบแปด เกมหรือมากกว่า สาม ปีแต่ปัจจุบันพวกเขาแพ้ติดต่อกันคาบ้านไป หก แมตช์ติดต่อกันเลยนะ จากคำถามที่ว่านี่คือช่วงเวลาที่เขาเก็บแต้มได้ต่ำที่สุดในอาชีพของกุนซือหรือไม่เรื่องนี้คล็อปยอมรับความจริงเป็นว่า และก็ยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในอาชีพของตนอีกด้วยโดยเขาได้บอกว่าผมอยากจะตอบว่าไม่นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนั้นจริงๆนี่ไม่ใช่ปัญหาผมคิดว่าไม่จำเป็นจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดเสมอไปซึ่งทีมชุดนี้เป็นทีมชั้นยอดเราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และตอนนี้เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่สุดย่ำแย่กันอีกด้วยแต่เราจะต่อสู้เพื่อผ่านพ้นมันไปให้จงได้นายใหญ่ของเลือดน้อยชนนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ